โครงการเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยี
แม่คะเรามีตังค์สิบบาทเอาไปซื้อขนมสามบาทและเราจะเหลือตังค์ทอนกี่บาทดีนะ
เจ็ดบาทค่ะ
ผิด
เหลือสองบาทพ่อใช้เหรียญห้าจ่ายใช่ไหมคะ
ผิด
งั้นแม่ยอมแพ้ดีกว่า
หนึ่งบาท
อ้าวทำไมล่ะคะ
ถ้าหนูใช้เหรียญสองบาทสองเหรียญจ่ายค่ะ
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับว่าเด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็น ไอ คิว หรือว่า อี คิว ความคิดสร้างสรรค์ครับ เพราะว่าได้ซอฟต์แวร์ดีครับ อย่าง Right Brain Educating with Motion Sensor for Kids นั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ ซอฟต์แวร์ที่จะช่วยเสริมทักษะการเรียนรู้ เพื่อช่วยพัฒนาการทำงานของสมองซีกขวาและซ้ายสำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ขวบ ออกแบบให้ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ Motion Sensor เพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมควบคู่ไปกับการออกกำลังกายไปในตัว ได้รับการสนับสนุนจากโครงการเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยี ที่ช่วยให้คำปรึกษาสำหรับนักวิจัยและนักประดิษฐ์ที่มีไอเดีย แต่ไม่มีพื้นฐานในด้านการประกอบธุรกิจ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมครับมีไอเดียดีๆนะครับอยากต่อยอดทางธุรกิจของตัวเองก็สามารถปรึกษาไปที่โครงการดีได้กับโครงการเถ้าแก่น้อยสวทชครับ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย